สวัสดีเช้าวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะต้องบอกว่าตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะ ก็ ตลาดเนี่ยยังคงให้น้ำหนักกับเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะคะ โดยในวันพฤหัสนี้จะมีการประชุมของ อี ซี บี ซึ่งคาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็อาจจะบ่งชี้ถึงสัญญาณในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งหน้านะคะ ส่วนวันศุกร์นะคะจะมีตัวเลขของ ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งหลายๆ fund house เขาก็มองว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงนะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งหากเป็นแบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้ตัวของสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ หรือตลาดหุ้นเนี่ยกลับมา rebound ได้แรงๆอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยตลาดอาจจะตีความว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการประชุมใน กลางเดือนนี้ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า นี้นะคะ ก็ตลาดให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องบอกว่าสรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะ ตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นมาโดยลดช่วงบวกลงนะคะ หลังจากที่ yield gap นะคะ ระหว่างตลาดหุ้นกับตลาดพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ก็มีการมันต้องบอกว่าสเปรดมันเนี่ยแคบลงมานะคะ ก็เป็นปัจจัยกดดันตัวหนึ่งนะคะทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการลดช่วงบวกลงนะคะนำหุ้นที่นำตลาดนะคะ ก็เป็นหุ้นกลุ่ม Consumer Discretionary แล้วก็ Communication Service นะคะ ส่วน Energy เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ หุ้นกลุ่มพลังงานทางเลือกค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซล่านะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่ Biden เขาก็เตรียม อนุญาตให้นำเข้าอุปกรณ์เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์จากไทย มาเลเซีย เวียดนาม แล้วก็กัมพูชานะคะ โดยให้สิทธิ์ปลอดภาษีนำเข้า ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ปัจจัยประเด็นสำคัญเนี่ยเรื่องของ yield gap เนี่ยก็มาจากเรื่องของเฟดเนี่ยที่เริ่ม ลดสภาพคล่องนะคะ โดยการปล่อยหมดอายุของ Treasury นะคะ แล้วก็ธนาคารกลางใหญ่ๆหลายประเทศเนี่ยก็มีการเทขาย ยู เอส Treasury ลงนะคะ อย่างที่เมื่อวานได้แจ้งไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวของ Bond Yield ที่มันเร่งตัวขึ้นก็ทำให้นอกจาก Yield Gap แล้วเนี่ยทำให้ Real Yield เนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นมานะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสองแปด จาก ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ก็กดดันทำให้สินทรัพย์เสี่ยงก็ยังคงไม่ได้แรลลี่ขึ้นแบบแรงๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ นะคะ ก็กดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ โดยเฉพาะราคาทองคำค่ะ ปรับตัวลดลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เหรียญต่อทริออน แล้วก็ราคาน้ำมันนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็ Brent อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ ประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่ซาอุดิอารามโกนะคะ มีการปรับขึ้นราคาน้ำมัน crude light นะคะ ในฝั่งเอเชียนะคะ เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะจากซึ่งอันนี้สูงกว่าที่เขาคาดการไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เหรียญต่อบาร์เรลนั่นเองนะคะดังนั้นดังนั้นเนี่ยการปรับราคาขึ้นเนี่ยในฝั่งของเอเชียก็ทำให้เงินเฟ้อในเอเชียมีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยกดดันสำหรับในกลุ่มของเอเชียนะคะ ต่อไปค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเหมืองแร่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการเมืองอังกฤษที่ค่อนข้างร้อนแรงนะคะ หลังจากที่เขาจะต้องลงคะแนน ความไว้วางใจสำหรับบอริสจอนสันนะคะซึ่งต้องการเสียงอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเสียงนะคะหากพ่ายแพ้เนี่ยก็อาจจะต้องลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะแล้วก็สรรหาผู้นำคนใหม่นั่นเองนะคะตลาดหุ้นเอเชียค่ะปิดปรับตัวในแดนบวกเป็นส่วนมากนะคะนำโดยตลาดหุ้นจีนนะคะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยคลายล็อกดาวน์แล้วก็ในปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ก็อนุญาตให้รับประทานอาหารนอกบ้านได้นั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยจีนมีการประกาศตัวเลขไขชิน พี เอ็ม ไอ นะคะ Service ก็ออกมาเนี่ยอยู่ระดับ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะจาก สามสิบหกจุดสอง ก็ฟื้นตัวขึ้นนะคะแต่ก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบ ก็ยังหดตัวอยู่นั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยรัฐบาลคาดว่าน่าจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับปีนี้นอกจากนี้เนี่ยปัจจัยบวกอีกประเด็นสำหรับประเทศจีนก็คือโจไบเดนนะคะได้มีการพิจารณาทบทวนในการยกเลิกการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนบางชนิดนะคะสมัยทรัมป์นั่นเองนะคะเพื่อกดให้เงินเฟ้ออเมริกาลดลงนั่นเองนะคะตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะปรับตัวในกรอบแคบนะคะต้องบอกว่า บี โอ เจ เนี่ยเขาก็บ่งชี้เลยว่าเขาจะไม่ใช้มาตรการนโยบายการเงินที่ตึงตัวหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยนะคะแม้ว่าเงินเฟ้อญี่ปุ่นจะแตะระดับเป้าหมายแล้วก็ตามนะคะเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นยังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวนั่นเองนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะมีการปรับตัวลดลงในกรอบแคบนะคะประมาณหนึ่งจุดนะคะจากแรงกดดันเรื่องของเงินเฟ้อที่ปรับตัวพุ่งขึ้นในรอบ สิบสี่ ปีนะคะทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องนึงนะคะแต่ว่ากนง.อาจจะต้องพิจารณาว่า ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีเรื่องของต้นทุนนะคะแล้วก็เงินทุนไหลเข้าไหลออกรวมถึงสภาพเศรษฐกิจไทยนะคะโดยปัจจัยหลักๆในปีนี้เนี่ยสิ่งที่จะ drive ให้เศรษฐกิจไทยเติบโตก็คือการส่งออกและการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะแล้วก็ราคาพลังงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสฟื้นตัวนะคะเนื่องจากว่ามี sub sector เนี่ยค่อนข้างเยอะในพอชั่นของตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ